สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Pattaya City News ค่ะ การรายงานข่าวสารจากเมืองพัทยานะคะ เมืองพัทยาจัดพิธีถวายเครื่องราชสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนื่องในเทศกาลตรุษจีนเมืองพัทยาประจำปี 2565 ค่ะ เมื่อวันที่ 1 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา นายสนธยาคุณปลื้ม นายกเมืองพัทยา เป็นประธานพิธีถวายเครื่องราชสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนื่องในเทศกาลตรุษจีนเมืองพัทยาประจำปี 2565 โดยมีประธานสภาเมืองพัทยา คณะผู้บริหาร สมาชิกสภาเมืองพัทยา หัวหน้าส่วนราชการ พนักงานเมืองพัทยาเข้าร่วมพิธี ณ บริเวณพระบรมราชานุสาวรีย์สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ศาลาว่าการเมืองพัทยา พระอนุสาวรีย์กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ สทร5 และมูลนิธิสว่างบริบูรณ์ธรรมสถานพัทยา ซึ่งทุกจุดได้มีการแสดงมังกรและสิงโต เพื่อความเป็นสิริมงคลเนื่องในโอกาสวันปีใหม่จีนค่ะ โดยนายกเมืองพัทยาเผยว่าหลังเทศกาลตรุษจีนเมืองพัทยาแล้ว เมืองพัทยาได้เตรียมทยอยจัดกิจกรรมส่งเสริมการตลาดแบบระมัดระวังและค่อยเป็นค่อยไป เริ่มจากงานเดินกินถิ่นนาเกลือ ที่กำหนดจัดขึ้นทุกเสาร์อาทิตย์ เริ่มวันที่ 5 ถึง 27 กุมภาพันธ์ 2565 โดยภายในงานมีการแสดงศิลปวัฒนธรรมไทยย้อนยุค และการแสดงดนตรีสดพร้อม ชิมช็อปแชะแชร์อาหารทะเลสด และสินค้าท้องถิ่นมากมาย ตลอดสุดสัปดาห์ของเดือนกุมภาพันธ์นี้ ภายใต้มาตรการการควบคุมการแพร่ระบาดอย่างเข้มข้นเหมือนเดิม ตั้งแต่จุดคัดกรองก่อนเข้างานบริเวณการจัดงาน และในพื้นที่งานตามนโยบายของสบค เพื่อให้นักท่องเที่ยวสามารถจับจ่ายใช้สอย ซื้อสินค้ากันได้อย่างสบายใจและปลอดภัยค่ะ ค่ะเชิญเที่ยวตลาดโบราณรวมของกินแสนอร่อยในงานเดินกินถิ่นนาเกลือ ทุกเสาร์และอาทิตย์ ถึงวันที่ 27 กุมภาพันธ์นี้นะคะณถนนคนเดินนาเกลือค่ะ และทั้งหมดนี้นะคะคือข่าวประชาสัมพันธ์จากเมืองพัทยาค่ะ ท่านสามารถติดตามข่าวสารและกิจกรรมต่างๆ ของเมืองพัทยาได้ ทาง Facebook Fanpage PR พัทยานะคะ ท่านสามารถแจ้งความประสงค์แจ้งเรื่องราวร้องทุกข์ได้นะคะที่ www.pattaya.go.th หรือพัทยา Contact Center 1337 ตลอด 24 ชั่วโมง วันนี้ดิฉันนางสาวณชาไตรพิพัฒน์ผู้ช่วยนักประชาสัมพันธ์รายงานค่ะ